Isara Sare นำเที่ยว ตลาดร้อยปี ตลาดใหญ่ไทย อยู่ตำบลหนองเจริญ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เป็นตลาดที่ มีมาเป็น ร้อยร้อยปีนะครับ เป็นข้าวโพด เป็นสินค้าพื้นบ้าน ประเภทละกำสตอ นี่เรียก บัวครับ เป็นขนม ส่วนมากเป็นขนมพื้นบ้าน มีก๋วยเตี๋ยวผัด ตอนเช้ามีร้านข้าวต้ม มีร้านข้าวต้มนะครับ มีผลไม้ ช่วงนี้เป็นหน้าเงาะ เงาะช่วงนี้ราคา2.50 โล มีมังคุด จังหวัดชุมพรเป็น เมืองผลไม้คล้ายๆจังหวัดจันทบุรี ก็มีผลไม้ มีแก้วมังกรกำลังดังนะครับตรงนี้เยอะ นี่มีผักพื้นบ้านประเภทหัวปี ขนมหวานครับขนมหวาน เป็นขนมที่ ทำเองเป็น อุตสาหกรรมครอบครัว อินเทอร์เน็ตครับอินเทอร์เน็ต สารคดีครับ มีพวก ประเภทบวบ นี่เป็น ผักครับ
ยองผักบ้านๆมีสตอ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ครับผม มีสตอมีพวกผักพื้นบ้านนะครับ
นั้นไอ้นัก
ยอดยองนี่มีเฉพาะ ภาคใต้เท่านั้นนะครับภาคอื่นจะไม่ได้เห็น
มีแต่ชุมพรนี่แหละ
ครับผม <laughs> มีชุมพรครับขอบคุณมากครับ กล้วย เป็นกล้วยสุก กล้วยสุกนี่เขาเรียกลูกอะไรนะลูก ลืมทุกที
มาก ลูกเขียวเขียวหรือเปล่า
เนี่ย
อ๋อย่อปล่อยส้มปล่อย
<laughs> ยอดซ้ำปล่อยครับ ลืมทุกที มีเป็นประเภทบวบเอ้ยไม่ใช่บวบพลูครับพลู
พลูไม่ใช่บัว
นี่
อ๋อผักมันปูยอดมัน
ยอดมันปูมีภาคใต้นะครับมันปู
มีแต่ภาคใต้
นี่ ก็เรียกมะเขือพวงภาคใต้เรียกมะแว้ง
มาแวะ
มะพร้าวขูด วันนี้เสนอให้ยาวๆนะครับเพราะเป็นตลาดใหญ่มากเป็นตลาดยายไท เป็นตลาด100 ปีที่มีมานานแล้วครับมีก่อนผมเกิดอีก พวกขิงข่าตะไคร้นี่สำหรับต้มยำ นะครับ นี่เป็น ส่วนมากเป็นผักเฉพาะที่ว่าเขาทำเขาปลูกเอง ในท้องถิ่น นี่ส้ม อะไรนะส้มจี๊ด ส้มจี๊ดนี่ ครับผมมะเขือพวงมะแวง <laughs> นี่ดอกแคครับไม่เคยเห็นครับดอกแค ข้าวไรเบอรี่
มาเอาไปหาที่นั่งต้มไก่ไปเอาที่นู้นเรามีไหม
มีมะนาวครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ลงไอ้ทำสังคดีครับผม มี <laughs> ถ่ายทุกนัดครับ นี่เป็นน้ำครกครับน้ำครก ถ่ายทุกที่ครับ ฟางครับฟางครับ ฟางครับ นี่ก็เรียก เพกาเพกา ผักเพกา ทุเรียนครับ ปลาทูแม่กลอง
ค่ะ พักไหมจ๊ะ
ครับผมนี่เป็นผักบวบ บวบหอมบวบหอม
หอม
เป็นผักที่เขาเก็บในครัวเรือน
แต่ที่โคเรือนค่ะ
มาขายตาม ตลาดนัดครับเป็นผักปลูกเอง
ค่ะค่ะปลอดสารพิษ
<laughs> ปลอดสารพิษครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
มีพริกสด ส่วนนี้หน้าลองกอง เป็นพริกที่เขาทำขายเป็นถ้วยนะครับ
จ้ะ
เป็นพริกมะขาม ก็ไม่ค่อยเห็นนะในภาคอื่น นี่มีเฉพาะภาคใต้นะครับ
อ๋อเอาไปดูตัวอย่างใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตลาดนี้ มีมายาวนาน
ไม่มี
เป็นขนมสวยๆนะครับ
พี่น้อยไหนมาใครแล้ว เดี๋ยวออกมาไปทำกับข้าวให้ลูก ไปเดิมใครดิ
นี่แตงเขาเรียกแตงอะไรครับนี่ ยอดผักหวานบ้าน
ไม่มี
นี่เขาเรียก
กินแล้วไอ้นั่นก็
กระเจี๊ยบ
ไม่ไปเที่ยว
มะกรูดมะกรูดทั้งลูก
แดงไม่ได้
อ๋อนี่
ลืมหมดไปยังว่าจะกินเอามาเลยก็เอาว่าหมด ใช่ไปได้อะค่ะนั่นน่ะ
ลงในเด็กครับ พันธคดีครับผม
อะไรนะ
เป็นพริกเป็นถ้วยครับเป็นมะเขือ เป็นของพื้นบ้านนะครับที่
อย่าถ่ายยายด้วยนะนี่ยัง
ปลูก ไม่
ซิงอยู่
เอาแต่ของอย่างเดียว <laughs> ถ่ายได้ไหม
ได้ไปเลย
ผักเป็นผักพื้นบ้านนะครับ
ค่ะพื้นบ้านทั้งนั้นแหละ
ยอดที่สวยมากยอดอะไรเนี่ยยอดอะไรเนี่ย ยอดอะไรเนี่ย
ถ่ายได้ช่วยซื้อยายบ้าง
สวย สวยมากครับยอดบวบ นี่เล็กไหลบอน
ไหลบอน
ไหลบอนไหลบอน มันปู โอ้ยผักหลายอย่างครับ เป็นภาพสวยงามที่นำมาฝาก เป็นเห็ด โอ้โห <laughs> ปลาไหลปลาไหลครับ หัวปลี มีบวบมีมะระมี เหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต เขาเรียก ง่ายๆก็เรียกซุปเปอร์มาร์เก็ต แบบชาวบ้านนะครับ นี่เป็นของทะเล ของทะเล มีปลากระเบนมีปลาที่ทำแล้ว มีปลาโอ
ก็หูมันก็เหมือนกันแหละ
ปลาทู ปลาหมึก
อันนั้นก็อยู่แต่คนนึง
ปลาหมึกตัวใหญ่ครับโลละ150 บาท ปลาทู หอยเชลล์ นี่เป็นผักภาคใต้เขาเรียกลูกเนียง ฟักทองฟักทองนี่เขาเรียกน้ำเต้า เผือก หน่อไม้ดองหรือผักดอง ผักชีฝรั่ง ผลไม้ไอ้ผักสับทำเครื่องต้มยำ เป็นตลาดนัดวันเสาร์ เป็น นัดตอนเช้าที่เก่าแก่มาก มีมาเป็นร้อยร้อยปี อยู่ ติดถนนเพชรเกษมช่วง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พวกแกง ใส่ถุงนะครับ เขาไม่ได้ นั่งทานที่ร้านเป็นใส่ถุงกลับบ้าน สวยงามมากครับเป็นเพลงพวก หลายอย่างครับ ขอบคุณมากครับ เป็น พวกกะหล่ำปี ผักกาดขาว
แดงนี่ก็ไม่
ฟักทองลูกใหญ่ครับ เฟิร์สแฟง เปลือกกระเทศแครอทพวกข่าพวกขิง
10 บาท20หยิบเลยค่ะ จานละ20 บาทจ้า
มี พวกปลา ทะเล มีถั่วฝักยาว เพชรหน่อไม้ นี่เป็น สินค้าใส่ถ้วยขาย
เลือกเลยเลือกเลยค่ะ
มีพวก กระขมิ้นนี่เป็น เขาใช้ทำแกงเหลืองเป็นแกงเฉพาะของภาคใต้นะครับ ฟักทอง บวบ
10 บาท10 บาทจ้าเลือกเลยค่ะ10 บาทเลยจ้า
เป็นตลาดนัดฟากมาครับ
ยก
สามารถแวะเที่ยวได้นะครับเป็นตลาดเช้าวันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะครับ เพศเครื่องแกง นี่เป็นเพศ มีทุกอย่างครับมีพวก พวงมาลัยมีดอกไม้ ดอกไม้เขาทำเองนะครับเขากำลังประดิษฐ์อยู่เป็นดอกกุหลาบ สวยครับสวยมากครับ
พบและชมแม่น้ำการปล่อยงูโชว์ นานๆที
คนเริ่มมากแล้วครับเริ่มสายแล้ว
มาแถวนี้ มาแล้วดูงูฮะสู่สายตาพี่น้องชม
มีเผือกมี
เราเอาไป
คล้ายๆกันครับ
ออกมาแล้วตัวแรกๆได้แก่งูเหลือมลายพรม ติดตามด้วยงูเหลือมลายเมฆ พบและชมในน้ำการปล่อยงูทุกชนิด นี่
ประเภทขนม
มาแล้วดูงู
ลงอินเทอร์เน็ต
สู่สายตาพี่น้องชม
ฮะ ลงวิถีชีวิต
ออกมาแล้วตัวแรกๆงูยักษ์งู
ชาวบ้าน การค้าการขายกันมาหากินครับผม
งูใจดีงูแสนรู้ที่นี่มีงู
เป็นผักมะเขือ
มาแล้วดูงูทุกประเภท มีแค่นี้เอาละ
เป็นผักบุ้งเป็น
หมองูใจกล้าเล่นกับงูใหญ่
พุทรามะม่วง มะม่วงสุกมะม่วงดิบ
ที่มันจะ
ข้าวโพด
สู่สายตาพี่น้องชมณโอกาสนี้ออกมา
มันยังไม่ได้ล้างเลย ขอบคุณมากครับ เอาอีกเอาของกินสักนิดสักหน่อยครับ
ออกมาแล้วงูเหลือมลายพรมงูเหลือมลายเมฆ
เป็นขนม ขนมขนมอะไรเนี่ยขนมอะไรเนี่ย
ต้องขออภัยนะเรื่องค่าเสียงอะไรต่างๆตอนนี้ออกมาแล้วฮะสำหรับงูเหลือมลายพรมงูเหลือมลายเมฆทุกประเภททุกตัวออกมาวางบนลัง
ขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร นี่ขนมอะไรนะ ฮะ ถั่วทอดอ่ะ ถั่วทอด อ๋อ
เอาน้ำให้งูจงอางดื่มแล้วปล่อยงูจงอางตัวสวยงูเห่าตัวดุ
เป็นพวกถั่วทอดพวก้ลูกชิ้น
แม่เบี้ยใช้ได ดอกจันเต็มศีรษะ ตัวนั้นเลยตัวนี้เลยตัวนั้นก็เลยตัวนี้ก็เลย
เป็นของกินนะครับ
มาแล้วดูงู
เป็นของสวยงาม
สู่สายตาพี่น้องชมณโอกาสนี้ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกงูเหลือมลายพรม เอาน้ำให้งูจงอางดื่มแล้วปล่อยงูจงอางสองตัวผัวเมีย
เป็นขนมครับ
ที่บ้านเสือไม่ออกไปนอกเสือ ขนาด